สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องมานิดา Channel นะคะ วันนี้เกษตรอำเภอสามพรานได้นำกลุ่มผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมจากอำเภอสามพรานไปดูงานที่วิสาหกิจชุมชนผลิตผลไม้ปลอดภัย บ้านรางสีหมอกอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ ตอนนี้ก็เข้าเขตดำเนินสะดวกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านรางสีหมอกแล้วนะคะ
ครับ รบกวนช่วย รบกวนกันทุกท่านเลยนะครับ ครับนิดนึง ไม่รู้ไปกันไหม
เรียนน้องๆเจ้าหน้าที่จากสามพรานนะคะ แล้วก็พี่น้องเกษตรกรนะคะสามพรานกับดำเนินเนาะก็เป็นพี่น้องกันอยู่แล้วนะคะเพราะเราก็ใครเคยมาดูงาน GAP ของดำเนินสะดวกบ้างคะ อ๋อกลุ่มนี้ยังไม่เคยใช่ไหมคะอ๋อพอดีว่าน้องๆเขาได้พามาหลายรอบแล้วเนาะมาดู GAP ของดำเนิน เพราะว่าพวกเราเนี่ยจะเป็นการปลูกไม้ผลค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะฉะนั้น GAP เราจำเป็นต้องใช้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็เกษตรกรก็ให้ความสนใจนะคะ ทีนี้ในกลุ่มของสามพรานกลุ่มนี้ นอกเหนือจากปลูกมะพร้าวแล้วมีปลูกพืชอย่างอื่นไหมคะ
คุณจำรูนนินเต่าเป็นประธานกลุ่มค่ะ
ครับก็ในฐานะที่ขออนุญาตกันเปิด พูดไม่ถนัด ในฐานะที่เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจตรงนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากเราก็อยู่กันแบบพื้นบ้านเรานะ อยู่กันแบบพื้นบ้านเราแล้วก็ มาตั้งกลุ่มได้ก็โชคดีก็คือเราเคยเป็นกรรมการบริหารสหกรณ์การเกษตรมาก่อนนะ เราเอาเป็นว่าเราเล่าสู่กันฟังดีกว่านะครับเล่าสู่กันฟังดีกว่าก่อนที่ชัดเจน ไม่งั้นผลิตมาเราขายไม่ได้ แล้วต้นทุนการผลิตแต่ละอย่าง มันสูง นะครับ ตลาดนำการผลิต ต้องทำให้ได้นะ ต้องทำให้ได้ ถ้าทำไม่ได้นี่ก็ส่วนผลสำเร็จของ กลุ่มเราที่นี่นะผมขอเชิญให้ดูท่าน น้ำมะพร้าวหนึ่งลูกที่เราเห็นตรงนี้นะหนึ่งลูกมันได้ทั้งหมด300 ซีซี โดยประมาณ อันนี้คือ250 ซีซี มันจะเหลือหน่อยหนึ่ง 1,000 ลูกที่เราทำ 1,000 ลูกเราจะได้น้ำประมาณ 1,200 1,300 ขวด อยู่ประมาณนั้น 1,200 1,300 ขวด ที่ตลาดมตก ที่เดียวครับ ผมก็ไปเดินหลายๆที่แล้วทางร้านค้าเขา ดูแลรักษาสินค้าเราไม่ได้ สินค้าเนี่ยคือสดไม่ได้พาสเจอไรส์ ต้องใช้ตู้ไอติมเท่านั้นที่จึงจะรักษาอันนี้ไม่ได้เนี่ย
ต้องฟีด
มันต้องฟีดอันนี้โลโก้ JR JR นี่ย่อมาจากจำรูนชื่อผมเองนะ มหาลัยราชภัฏนครปฐมเป็นผู้ ออกแบบให้เขามีงานเลือกออกแบบให้ แล้วก็
กินเลย
เนี่ยคือมะพร้าวที่ผ่า
นี่อยู่ชั้นสอง
สองชั้น ชั้นสองอยู่ตรงนู้น ตรงนี้ชั้นหนึ่ง สองชั้นครับ เนื้อต้องได้สองชั้น
แล้วถ้ามันแก่กว่านี้
เราเลือกมาแล้วไม่ให้แกะ
ครับ โอ้เนื้อ
เรารู้จากการที่เราล้าง
จากลูกๆเลยเท่ากันหมด
เราล้างแล้วมันลอยน้ำอยู่เนี่ยเรารู้เลยว่าไอ้เนี่ยมันแก่เกินไปมันลอยตุ๊บป่องเลย
อ๋อ
แล้วต้องลอยตรงด้วยนะแต่ถ้าลอยตะแคงนะไอ้ลูกนั้นเสียแน่ๆ ลอยตะแคงง่ายๆอยู่อย่างเงี้ย ไอ้ลูกนั้นเสียแน่ๆหรือไม่ก็มีเนื้อแค่ซีกเดียว มีแค่ซีกเดียว
แต่ดู วางวางเป๊ะเป๊ะ
นี่คือส่วนที่ผมเลือกไว้เพื่อผ่าน เมื่อผ่านไปแล้วเนี่ยมันกิ้งไปทั้งลูกเลยมันผ่า อันนี้เขาขายน้ำวัน ของเราเนี่ยขายคนกินในประเทศไทยเพราะมาตรฐานที่ขายตามมาตรฐานระดับโลก
ตัวดีๆตักมาเลยนะ
ไปไหม
อ่อนอ่อนอ่อน
อืม
ไม่ใส่ขี้ไก่เยอะนะครับ แล้วก็
พี่ก็ว่าแล้วว่าทำไมเวลาพี่ลงอะไรอะคนมันมาไลค์พี่โพสต์เป็นแบบเป็นร้อยเป็นร้อยพี่เห็นเป็นกลุ่มเลย
เรื่องเกี่ยวกับ ราคาผลผลิต นะครับ ซึ่งมะพร้าวเนี่ยผมมองว่าจริงๆครับผลผลิตมันไปได้หมดอะ
สองคนสามคน อันนี้มันก็เป็น
แต่มันจะมีบางช่วงที่ราคามันตกต่ำ
เออ
ใช่ไหม อย่างเมื่อสักก่อนปีใหม่ลูก3 บาท 4 บาทตอนนี้
พี่ก็ทำตามบ้านๆอ่ะเพราะว่าไม่ค่อยได้มีเวลา ไม่ใช่เอาไว้
เราก็จะแก้ไขด้วยการที่พี่จรุนนำเรียนนะครับด้วยการ
เออ
ทำให้มันมีคุณภาพมีการรับรองมาตรฐาน
ดังจริงแต่ตอนนี้พี่ก็ไม่ได้ทำไม่มีคอนเทนต์
ซึ่งจริงๆตอนนี้นะครับมะพร้าวเนี่ยถ้าส่งออกยุโรปหรือส่งออกอเมริกาเนี่ยนะครับ
เสียดายเนาะ คือแบบมันไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรดีต่อไปอะ
จะต้องใช้มาตรฐาน USDA หรือ มาตรฐานอินทรีย์เนี่ยนะครับ ของยุโรปกับของอเมริกาเนี่ยในการส่งออก ตอนนี้บริษัทหลายบริษัทเนี่ยเริ่มเข้าไปรุกแล้วหาลูกไร่ลูกสวนแล้วนะครับแต่ต้องทำมาตรฐานอินทรีย์
ก็เดี๋ยวลองดูโลดเนาะแล้วลองไป โหลดเลย
ส่วนอย่างน้อยส่งไปจีนนะต้องมีมาตรฐาน GAP
แนะนำกันมากเลยคนที่ขายของให้ไปใน
นะครับ GAP
TikTok TikTok ทำคลิป
แล้วอีกประเด็นหนึ่งนะครับของสัมภาระเนี่ยนะครับ
เข้าไปดูแล้วพี่พาไปดู
ไม่รู้ตรงนี้มีปัญหาไหมเพราะว่า เกษตรกรปลูกมะพร้าวส่วนมากนะครับ ใช้ว่าส่วนมากในอำเภอสัมพรานเนี่ย
ไม่เคยเสียเงินเลยเพราะว่ากลัวโดน
เป็นเกษตรกรที่อายุเยอะสูงอายุ
ที่ไม่กล้าแค่เพราะกลัวคนไทยเครียดไป
เนื่องจาก บางท่านเนี่ย ทำฝรั่งชมพู่มา พออายุเยอะขึ้น
ก็เลยไม่อยู่
ทำไม่ไหวก็หันมาปลูกมะพร้าว
กลัวเพจบินอะไร
เนื่องจากว่า
อืม
รุ่นลูกรุ่นหลานไม่เอาไม่สืบทอดแล้วไม่เหมือนของท่านวิทยากรนะครับ มีรุ่นลูกรุ่นหลานมาสืบทอดนะครับมาช่วยพัฒนาธุรกิจ
คือต้องไปเรียนเข้ากลุ่มเรียนอะไรเงี้ย
การผลิตการทำสวนอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ อีกประเด็นหนึ่งนะครับที่มาเรียนรู้วันนี้ได้ความรู้เป็นอย่างมาก เรื่องการรวมกลุ่ม นะครับ
แต่ว่าตอนนี้วัตถุดิบต้องหา
ผมบอกเลยผมอยู่สัมพันธ์10 กว่าปีนะงานที่ยากของผมนะงานหนึ่งรวมกลุ่มเกษตรกร
วัตถุดิบ
รวมกันยากจริงเพราะส่วนมากจะทำใครทำมันสูตรใครสูตรมัน
อย
เรื่องของใครเรื่องของมันใช่ไหม
กับ GMP
ทีเนี้ยเห็นไหมที่เราได้มาฟังเขาเนี่ย การรวมกลุ่มมันมีประโยชน์
กำลัง ทำไม่ไงตอนนี้
อย่างน้อยๆนะครับ ภาครัฐไม่มีสนับสนุนรายบุคคล จะสนับสนุนคือเป็นรายกลุ่ม ใช่ไหมฮะก็ตอนแรกว่าจะเอา ฝรั่งไส้แดงมาทีนี้ว่าทางนี้ก็น่าจะมีก็เลยเอาเป็นกล้วยไม้นะครับ
เช่นเดียวกัน
ขอบคุณค่ะ
ลองกินน้ำมะพร้าวกับผมด้วย
พี่ไม่ไปแล้วล่ะ พี่ไม่ไปด้วยแล้วนะ
ได้ เบอร์โทรอยู่ข้างขวด